สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหล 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 test หนึ่ง สอง สาม สี่ แอมแอม นะคนหล่อไอนะ สวัสดีนะครับและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกนะครับ ประจำในวัน อังคารที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ แรมหนึ่งค่ำเดือนเจ็ดปีขานในวันนี้นะครับ สามารถทำการมงคลได้เพราะว่าเป็นวันพระนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรม ก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะครับ แต่ถ้าจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆเนี่ยนะ อาจจะยังไม่ควรสักเท่าไหร่ในวันนี้นะครับ เออให้ทำบุญไหว้พระเข้าไว้ดีที่สุดเป็นมงคล นะ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นก็ในวันนี้ก็อย่างที่บอกนะ เออเป็นวันพระซึ่งเป็นวันที่สำคัญของคนไทยทุกคน ใช่ไหมวันพระเนี่ยเดือนหนึ่งก็จะมีสี่วัน นะ เออเป็นวันธรรมะสวนะเนี่ยเป็นวันถือศีล นะฟังธรรม นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะถวายเครื่องเครื่องสักการะบูชาต่างๆเนี่ย นะครับเออขนมนมเนย นู่นนี่นั่นนะถวายไปเลยนะครับ แล้วเสร็จแล้วคุณก็ ขอพรนะให้สมหวังในเจ็ดวัน นะคือไม่ต้องไม่ต้องระบุเวลาหรอกนะแต่ถ้าคุณทำตามทำตามเนี้ยไหว้เจ้าที่ทางที่บ้าน หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยยังไงก็แล้วแต่เนี่ยโชคลาภคุณมีเข้ามาแน่นอนนะครับในเจ็ดวัน นะก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกันร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุขนะเหลาเอี้ยปอหอเหลาเอี้ยปอหอนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ นะหรือจะเสริมดวงชะตาด้านโชคลาภ นะครับหนุนดวงมหารวยเสริมดวงด้านสุขภาพนะครับก็ติดต่อตามข้อมูล รายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของการเสี่ยงเซียมซี อ่ะประจำวันกันอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานนะ เออเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับ สาธุรวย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 ใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้รวยยิ่งขึ้นนะบัดนี้ ไป เออ รวยแล้วรวยแล้วได้ เซียมซี ใบที่สามสิบเจ็ดนะครับโชคชะตาของท่านในช่วงนี้เนี่ยนะไม่ค่อยมีอะไรแน่นอนนัก นะครับไม่ได้เป็นไปอย่างที่ท่านคิดนะเออเพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีสติที่แน่วแน่มั่นคง นะจึงจะสามารถฝ่าฟันปัญหาต่างๆไปได้ สิ่งที่คุณคาดหวังในช่วงเวลานี้นะครับ อาจจะมีโอกาสสมหวังเพียงเล็กน้อยนะแต่เรื่องใหญ่ๆเนี่ยต้องรอนิดนึง ในด้านของความรักของคุณเนี่ยนะครับท่านมีจิตใจที่อาจจะไม่ค่อยมั่นคงนัก นะความรักของท่านเนี่ยจึงไม่ค่อยราบรื่นนะอาจจะไม่สมหวังได้ ธุรกิจการค้าการขายท่านในช่วงนี้อาจจะเกิดปัญหาอุปสรรค นะครับทำให้ท่านเนี่ยขาดทุนเนี่ยนะต้องระวังนิดนึง ในเรื่องของ การสมัครงานในช่วงนี้ยังไม่สามารถหางานทำได้นะครับต้องอดทนรอคอยไปก่อน นะในดวงชะตาของคุณเนี่ยต่อมามาพูดถึงในเรื่องของ อ่าคะแนนสอบของท่านก็ไม่ดี วันนี้คะแนนสอบก็ไม่ค่อยดีนะครับ ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของดวงสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ก็อาจจะไม่ค่อยนิ่งนัก นะครับต้องดูแลรักษาอย่างต่อเนื่องนะเออเพราะฉะนั้นโรคที่พึงระวังของคุณก็เกี่ยวข้องกับโรค ทางเดินหายใจ แล้วก็ระบบการย่อยอาหาร นะก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวคุณเองนิดนึง นะครับเออในดวงชะตาเนี่ยนะ แหมคุณบางที จะลดพุงเนี่ยอาจารย์จะลดพุงให้ได้ นะเพราะว่าถ้าผู้ชายมีพุงเนี่ยฮอร์โมนจะเปลี่ยนเป็นฮอร์โมนผู้หญิงทันทีเลยแหม <laughs> ช่วย จริงๆเลยไม่ได้เลยนะเออคืออาจารย์สั่งไอ้ครีมอะไรนะสเปรย์พ่น หน้าท้องมาเนี่ยมันก็ยังไม่มาส่งสักทีนึงตอนนี้มันรู้สึกว่าของตีกลับไปแล้ว เดี๋ยวต้องสั่งเจ้าใหม่นะแหมไม่ทันใจจริงๆเลยนะเออถ้าใช้ดีจะได้มาบอกต่อถูกไหม เดี๋ยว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 ค่อยสั่งใหม่อีกทีนึงนะค่อยหาร้านใหม่นะโอเคอันนี้ เดี๋ยวต่อมาเลยนะครับจะมาพูดถึงปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดีนั้นในดวงชะตาประจำแนวนี้สีที่ควรเว้นให้เว้นสีเหลือง นะสีเหลืองไม่ดีนะครับ สีที่ดีประจำวันก็จะมีสีชมพูสีม่วงสีส้มสีดำเป็นต้น สีที่ดีสุดในวันนี้เลยก็คือสีส้มสีหมากสุกได้ นะครับสีแดงก็ได้นะสีดำก็ได้นะครับอัญมณีก็คือบุษราคัม ทิศที่ดีก็จะมีทิศตะวันตกแล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะครับเอ่อในดวงชะตาเพราะฉะนั้นถ้ามาดูตามวันเกิดเนี่ย คนที่เกิดเอาไม่ดีก่อน นะก็คือคนที่เกิดในวันจันทร์ คนเกิดในวันจันทร์เนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณให้ระมัดระวังการถูกหลอกนะครับการตกน้ำตกท่าเชื่อคนง่ายนู่นนี่นั่น นะต้องระวังคนที่ดีสุดก็คือคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยคุณจะมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จอยู่แล้ว นะครับสติปัญญาความรู้ดีไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายเลยนะครับในดวงชะตาคุณ ต่อมา ก็ ชาวคนที่เกิดในวันอาทิตย์คุณจะต้องการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะเป็นคนที่จะมีตำแหน่งยศศักดิ์ที่ดีนะครับต่อมาคนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยถือว่าดวงคุณจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งต่างๆนะถ้าคุณคาดหวังสิ่งใดแล้วคุณก็จะสมหวัง นะครับเอ่อจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางพุธกลางวัน คนเกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยให้ระมัดระวังปัญหาด้านสุขภาพเกี่ยวข้องกับเหงือกและฟัน การปวดหัวไมเกรน นะครับเออเนี่ยปวดหัวไมเกรนเนี่ยมันมาจากตรงนี้เนี่ยแหละ นะเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณสุขภาพไม่ดีก็น้ำสมุนไพรเห็ดหลินจือแดงสกัดตาหลินจือลินเนี่ยนะครับสามารถที่จะช่วยบำรุงร่างกายให้คุณได้นะเออหรือถ้าคุณปวดหัวมากๆนะก็น้ำใบบัวบก <laughs> ยังอยู่แค่นี้แหละนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันเสาร์คนเกิดในวันเสาร์เนี่ยถือว่าคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณนะในดวงชะตาเนี่ย ต่อมาคนที่เกิดในวัน พุธกลางคืนนะครับ พุธกลางคืนเดี๋ยวคุณก็มีโอกาสที่จะมีเงินมีทองมีความมั่นคงนะชาวราศีเมษคุณก็มีโอกาสที่จะมีเงินเข้าในวันนี้ถือก็ถือว่าเป็นโชคลาภนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีใช่ไหมต่อมาคนเกิดในวัน ศุกร์นะคนเกิดวันศุกร์ถือว่าดวงคุณเนี่ยอาจจะเหน็ดเหนื่อยต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามให้มากนะครับก็เหมือนกันนะชาวราศีเมษนะเงินก็เข้าเหนื่อยก็มีเพราะฉะนั้นก็ต้องอดทนนิดนึงนะเออเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปซิมอย่างเลี้ยงเหลาเอี้ยปอหอนะ ต่อมาอันนี้ ก็ครบแล้วนะครับปรากฏการณ์ดวงดาวในวันนี้เนี่ยก็จะมีดาวเสาร์เสียอยู่เหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ตามมาด้วย ดาวพระจันทร์ติดพิษสุนัขจันทร์ติดพิษสุนัขเนี่ยตั้งแต่ช่วงแปดโมงโดยประมาณไปถึงประมาณช่วงบ่ายๆบ่ายสามโมงไปแล้ว นะพระจันทร์ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับและดาวพระจันทร์ก็จะเพ็ญในวันนี้ สิบแปดนาฬิกายี่สิบสี่นาที นะเพ็ญอยู่ที่ ราศีพิจิก นะในดวงชะตาเนี่ยเล็งกับดาวอาทิตย์ นะครับช่วงเวลานั้น นะเพราะฉะนั้นดาวพระจันทร์เพ็ญเนี่ยก็ถือว่าให้คุณต่อเจ้าชะตา มีโอกาสในเรื่องของโชคลาภนะครับ ต่อมาแล้วก็พระจันทร์ย้ายราศีเนี่ยช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีนะพระจันทร์เพ็ญก่อนดาวเพ็ญก่อนแล้วค่อยจะย้ายนะครับ พระจันทร์ย้ายเข้าสู่ ราศีธนูเล็งชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยมีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างๆมีลาภปากนะแต่ดาวจันทร์ในวันนี้ก็ต้องระมัดระวังความเสียหายด้วยเช่นกันนะครับ โอเคมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษกันเลยนะ ชาวราศีเมษในเรื่องของการงานเนี่ยคุณมีโอกาสที่ดีจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะครับแต่วันนี้คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยนะในเรื่องของการเงินการทอง นะครับความรักก็อาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจนักนะในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับ <coughs> ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภดวงชะตาคุณในด้านของการงานวันนี้ก็ถือว่าอาจจะมีรายจ่าย นะครับการงานคุณก็ต้องอดทนค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบร้อน นะส่วนในด้านของการเงินการทองเนี่ยดาวพุธกุมรักวันนี้การเงินมีโอกาสได้เงินจากทางไกลนะครับเออในดวงชะตาเนี่ยวันนี้คุณก็จะเป็นคนที่ปากใจตรงกัน นะครับในเรื่องของความรักก็ถือว่าคู่ครองจะนำโชคลาภมาให้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณในด้านของการงานเนี่ยนะครับดาวพฤหัสบดีวันนี้ดี สมัครงานได้งานประสบผลความสำเร็จมีโชคลาภดีมากนะครับในดวงชะตา ความรักก็ดีด้วยนะส่วนการเงินการทองของคุณเนี่ยก็จะอาจจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่พอช่วงหกโมงเย็นไปแล้วนะครับการเงินคุณก็จะดีขึ้นในระดับหนึ่ง นะให้ระมัดระวังนิดนึงอาจจะมีปากเสียงคู่ครองนิดหน่อยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎชาวราศีกรกฎเนี่ยดวงชะตาคุณในด้านของการงานเนี่ยดาวอังคารในวันนี้ก็ถือคุณจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่ดี นะครับในด้านของการเงินวันนี้ก็มีโอกาสได้เงินได้ทอง นะแต่ดวงชะตาคุณให้ระวังในเรื่องของอุปสรรคนิดนึงนะครับอุบัติเหตุต่างๆนะต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์ดวงชะตาคุณในด้านของ การงานเนี่ยดาวศุกร์ในวันนี้ก็จะประสบผลความสำเร็จแต่คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยไม่ค่อยได้ดั่งใจนะต้องใช้ความอดทน นะครับการเงินก็มีโอกาสได้เงินนะส่วนในด้านของความรักเนี่ยนะครับคู่ครองก็จะช่วยเหลือสนับสนุน ชาวราศีสิงห์ได้นะครับ นะแต่ให้ระวังอาจจะมีปัญหาทะเลาะกับคนที่อายุน้อยกว่านะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน ชาวราศีกันเนี่ยดวงชะตาคุณในด้านของการงานเนี่ย อิทธิพลดาวพุธไปอยู่ในภพสู่พระ วันนี้คุณอาจจะคิดมากกับปัญหาต่างๆให้ระวังไมเกรนขึ้นหัวนิดนึง นะครับส่วนในด้านของการเงินก็ยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่ นะก็ต้องอดทนนะครับส่วนในด้านของความรักดีไม่ได้มีปัญหาอะไรผู้ใหญ่ก็สนับสนุนเต็มที่นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุล ชาวราศีตุลดวงคุณในด้านของการงานเนี่ยนะครับวันนี้คุณก็อาจจะมีงานเข้ามานะซึ่งคุณอาจจะต้องแก้ไข นู่นนี่นั่นให้มันดีขึ้นถูกไหมเออเพราะในดวงชะตาเนี่ยก็เตรียมในเรื่องของการงานได้ดีนะครับแต่การเงินก็ยังมีเกณฑ์การรายจ่ายรออยู่นะในดวงชะตาของคุณ นะครับก็ได้มาก็จ่ายไปในดวงชะตาของคุณเนี่ย ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิก ราศีพิจิกเนี่ยดวงชะตาคุณอาจจะมีเหตุต้องเสียเงินเสียทอง นะเพราะผู้หญิงในดวงชะตาต้องระวังนิดหนึ่ง ในด้านของ อ่าการงานในวันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ จะได้การได้รับการช่วยเหลือสนับสนุน นะเออพอการเงินคุณได้มาก็จ่ายไปนะครับเออบริวารก็ถือว่าดีในวันนี้นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูดวงชะตาคุณในด้านของ การเงินวันนี้ทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่าน นะในดวงของคุณเนี่ยนะครับ สุขภาพร่างกายก็ต้องระวังนิดนึงอุบัติเหตุ นะในด้านของการงานก็ต้องอดทนต่อสู้ลุยให้เต็มที่ นะในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับ คุณต้องมีเซนส์ลางสังหรณ์ไว้ด้วยนะเป็นสำคัญ ต่อมาชาวลัคนาราศี มังกร ชาวราศีมังกรดวงคุณเนี่ยในด้านของการงานเนี่ยดาวศุกร์ไปอยู่ในภพพันธุ นะครับ บางคนก็เอานำนำงานหรือสิ่งที่คุณรับผิดชอบเนี่ยกลับมาทำที่บ้าน ส่วนในด้านของการเงินการทองเนี่ยก็มีเงินเข้านะ ก็มีเงินเข้ามาดี นะครับเออดวงชะตาของคุณแต่ความรักอาจจะไม่ค่อยดีนะ ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกนิดหนึ่งนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุมชาวราศีกุมดวงชะตาคุณเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตา พยายามไหว้พระสวดมนต์เข้าไว้นิดนึงจะเป็นผลดีนะครับเออโชคลาภก็มีโอกาสที่จะเข้ามาได้ในระดับหนึ่ง นะในด้านของการงานในวันนี้ก็ถือว่าคุณจะได้เงินจากงาน นะครับ ชาวราศีกุม ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ชาวราศีมีนเนี่ยถือว่าดวงคุณในด้านของการงานดีมาก การงานดีมีโชคลาภสำเร็จมีความมั่นคงนะครับ สมัครงานสอบแข่งขันก็ผ่านหมดในดวงชะตาของคุณ ถือว่าดีเออแต่ให้ระวังอาจจะมีปัญหากับผู้หญิงในเรื่องของงานนิดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ในด้านของความรักเนี่ยก็ถือว่าคู่ครองออกสังคมบ่อยนะส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยเป็นที่รู้จักในสังคมเพิ่มมากขึ้น ของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ โอเคนี่ครบแล้วของชาวราศีมีนเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติม นะว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ชุบใบที่หนึ่งนะครับ ชุบ ใบที่สอง ชุบ ใบที่สาม โอเคเวลาสิบวินะครับเริ่มใช้หมอสาสีหัวชื่อป่วยก็จับคนเลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันที่คุณได้ปั๊บ สิบถ้วยดีมากเลยนะคุณจะประสบผลความสำเร็จทุกอย่าง ในสิ่งที่คุณคิดในเรื่องของการงานการเงินความรักก็ดีนะครับ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สองที่คุณได้ปั๊บ The Chariot นะดวงชะตาของคุณเนี่ยจะต้องต่อสู้ฝ่าฟันลุยทำให้ดีที่สุด จะประสบผลความสำเร็จ การเงินก็อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนะครับ แต่ก็สามารถผ่านพ้นไปได้ ในด้านของความรักเนี่ยมีโอกาสได้พบรักแบบกระทันหันนะในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับ ต่อมาคุณเลือกไพ่ไปที่สามที่คุณได้ครับ สิบเหรียญนะครับ ดีมากเลยการเงินการทองคุณเนี่ยประสบผลความสำเร็จ นะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะการเงินก็มีผลประโยชน์ที่ดีมั่นคง ความรักก็มีโอกาสได้พบเจอแล้วก็ได้แต่งงานฐานะก็จะดีขึ้นนะครับ โอเค อันนี้ครบแล้ว สิบสอง ราศีนะ ถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิป กดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ